สวัสดีค่ะ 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 มาแล้วมา มา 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 มาแล้ว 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 มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว วันนี้แม่บ้าน in ยู เอส เอ เมียฝรั่งปี สองพันสองร้อยยี่สิบสอง นะคะ วันนี้จะมาเว้าเล่าสู่กันฟังค่ะ จะมาเว้าแชร์ประสบการณ์ อายุ สี่สิบ บวกบวกบวก กำลังคิดหา กำลังมองหา และอยากเดินทางสายฟอนะคะ วันนี้แม่บ้าน in ยู เอ จะมาเว้าเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังและได้รู้ว่า ในยุคพญาโคนี่เนาะ เข้าไปทางไหนดี จะไปหาทางไหนดี หรือจะเข้าไปในแหล่งท่องเที่ยวมันก็คงเป็นไปไม่ได้ณเวลานี้ท่านพญาโคยังอยู่อยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เข้าเว็บไซต์เลยค่ะ มาฟังกันเลยค่ะ เข้าเรื่องเข้าเรื่องเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ กับแม่บ้าน in ยู เอ สู้ๆ และก็ตามความฝันของตัวเอง ตามความคิดของตัวเอง อย่าท้อ อย่าอาย อย่าอก ถ้าอายอดนะคะ อดค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก็กลับย้อนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ของตัวตัวเองและก็ ในมุมมองของแม่บ้าน in ยู เอส เอ เองนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ไปเอาชีวิตของคนอื่นมาเล่ามาเว้าให้เพื่อนๆได้ฟัง เอามาจากชีวิตของแม่บ้าน in ยู เอส เอ ล้วนๆเลยค่ะ อ่ะ มามาค่ะ ทางนี้ทางนี้ค่ะ เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นสาวฮ้างแม่หม้ายลูกติดลูกหนึ่ง อ่า แม่เลี้ยงเดี่ยวกำลังมองหาอยากเดินทางสายฟอเนาะค่ะเนาะ เดินทางสายหาสามีฝรั่งก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ แล้วเนาะค่ะเนาะ
สู่แต่
สำหรับที่จะ เดินทางในสายนี้ หรือว่ากำลังมองหาเส้นทางสายนี้ แม่บ้านขอให้เพื่อนๆ และ พี่ๆได้เจอ ได้ในสิ่งที่ตัวเองกำลังคิดกำลังมองหาในเดือนแห่งความรักณเวลาไม่ว่าจะเป็น เพื่อนหญิงเพื่อนชายกำลังมองหา เพื่อนคู่กายคู่ใจ ใน เวลาอยู่ในยุค
ก็นี่ใน
ของพญาโคอยู่เนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ยังทันได้ดีขึ้นเนาะค่ะ มันก็จะ ยากจะไปมองหา และหาตามสถาน บันเทิงทั่วๆไปเหมือนแต่ก่อน มีอยู่ทางหนึ่งทางเดียว มีโอกาสเข้าได้หาได้ตลอดเวลาค่ะ และก็ สานฝันได้ ไม่ต้องกลัวพญาโคณเวลานี้ค่ะ นั่นก็คือเว็บไซต์หาคู่ หาแฟนฝรั่ง มาเดท มาพูดคุย มาเว้านัวหัวม่วนยามชีวิตเหงาและต้องการเพื่อนเนาะค่ะ อายุ สี่สิบ บวกบวกขึ้นไปก็มีโอกาสหาได้ หาได้ หาได้นะคะ ใน ความคิด ของแม่บ้าน in ยู เอส เอ เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เลยอยากจะออกมาเว้าเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆกำลังมองหาและต้องการ เดินทางในสายนี้ให้ สู้ๆแม่บ้าน in ยู เอ ส เอ ให้กำลังใจทุกคู่ทุกคน ที่เขามาฟังให้ประสบความสำเร็จให้ได้ ดังใจ คิดไว้ อืม คิดแล้วอยากได้ ไม่ลงมือหา ไม่ลงมือค้นหา ฟังนะคะ ไม่ลงมือตามใจที่เราคิดอยากจะได้ในสิ่งสิ่งนั้น มัวแต่คิด มัวแต่คิด นั่งคิด นั่งคิด แต่ไม่ลงมือเข้าหา ทุกอย่างมันจะมาหาได้จั่งใดคะ มันต้องวิ่งเข้าหาค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะขึ้นเว็บให้นะคะ ที่เขาไปจัดสรรหาให้ได้เจอคนดีๆนะคะ ถ้าเขาไปแล้วให้ได้สมหวังเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เข้าไปเลยค่ะ มันก็มีเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์ค่ะ มีทั้งเสียตังค์ไม่เสียตังค์ เขาฟรีดูฟรี อยากเสียตังค์ได้ไว้ก็จัดไปตามความประสงค์ของเพื่อนๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ้างลูกติดลูกน้อยลูกเล็กลูกแดง ไม่ต้องกลัวนะคะ เฮาต้องกล้า ดูนะแม่บ้านค่ะ เราต้องกล้า เฮาต้องกล้า ต้องเดินทางตามความคิดของเฮา อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยค่ะ เข้าเรื่องกันเลย อันนี้ก็แชร์ประสบการณ์เว้าเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ อาจจะวกไปวนมาแน่ก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อ่ะ หนึ่ง เข้าเรื่อง หนึ่ง มัวแต่คิดไม่เข้า ฝรั่งที่ไหนจะวิ่งเข้ามาในความคิดของไทเจ้าเนาะ เจ้าต้องเข้าไปหาเขา เข้าไปศึกษา เข้าไปในเว็บไซต์เลยค่ะ เพราะว่ายุคท่านพญาโคนี่ เราจะไปเดินหาตามสถานที่ท่องเที่ยวมันไม่ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ แหล่งฝรั่งที่เขาชอบไปเที่ยวหลายๆ มันก็ไม่ค่อยจะมีเหมือนแต่ก่อนละค่ะ เพราะว่าในยุคท่านพญาโคกำลังบ่ทันดีขึ้น ก็ให้เข้าหาในทางเว็บไซต์ค่ะ เฮาอาจมีโอกาส และเฮาอาจเจอคนดี คนที่รัก คนที่กำลังมองหาเนื้อคู่ สาวไทย สาวจีน สาวเอเชียอยู่ หนึ่งในนั้นอาจจะมีตัวคุณ อาจจะมีคุณที่โชคดี ฝรั่งอาจจะมองและเห็นเฮาก็เป็นได้นะคะ ลองนะคะเพื่อนๆค่ะ ลองค่ะ ลองค่ะ แม่บ้านให้กำลังใจค่ะ สู้ๆ ลงมือทำ ลงมือเฮ็ด แสวงหาในความคิดของตัวเอง ไม่ต้องไปนั่งคิดนั่งคุ้น มันบ่มีนะคะเพื่อนๆที่รักขา เราต้องเข้าค่ะ เว็บไซต์ที่ขึ้นไว้ให้นั่นแหละค่ะ เข้าไปเลยค่ะ นั่นล่ะค่ะ ความกล้า ความคิด ที่เฮากล้าทำและกล้าคิด ทุกอย่างมันไม่เจ็บ แล้วมันก็ไม่น่าอายค่ะ ในคำพังเพยที่แม่บ้านเคยพูดไว้ ไอ อด ด้านได้ สรรหาก็เจอ ได้แต่นั่งคิดอยู่กับบ้าน ฝรั่งที่ไหนจะวิ่งหาคุณ แม่นบ่แม่นบ่ ใช่ไหมใช่ไหมคะเพื่อนๆคะใช่ไหม นี่ละค่ะเพื่อนๆแม่บ้านเลยอยากออกมานั่ง แชร์ให้เพื่อนๆได้กล้า ทำใน สิ่งที่เราคิดแล้วก็ไม่อายแล้วก็ไม่ แคร์ในความ คิด ในความนินทาของคนรอบๆข้างถ้าเราไปมัวแต่แคร์ คนรอบข้างหรือ คนนินทาเว้าให้อย่างนี้ไม่มีวันได้ค่ะและก็อดค่ะแม่บ้านนี่ แรกๆก็แคร์อยู่ค่ะพอเรามาคิดอีกทีนะคะมัวแต่แคร์คำพูดของคนอื่น แล้วมันจะได้แล้วมันจะมีความสุขได้จังใด มันก็จะมีแต่ทุกข์ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่แคร์มีแต่เดินหน้าในความคิดของเราที่เราต้องการ ในความคิดที่เรากำลังมองหาไม่ต้องไปนั่งคิดอาย อันนี้ความสุขล้วนๆค่ะ ความสุขแท้จริงเลยแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ อย่าอาย อย่าแคร์ในคำพูดของคนรอบข้าง ให้แคร์ความคิดความรู้สึก ของตัวเราเอง แล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ลองไม่รู้ ใช่ไหม ไม่ลองไม่รู้ไม่คิดไม่เจอไม่คิดไม่ทำไม่เจอ วันหนึ่งอาจเป็นของเฮาวันหนึ่งท่าน หรือเพื่อนอาจจะเจอคนที่ดีและหวังมีคู่ชีวิตที่แท้จริง อ่ะ ข้อหนึ่งจบไปแล้วข้อสองค่ะข้อสอง ถ้าเจอหรือได้คบ ฝรั่งแล้วที่เขามาจีบเขามา ต่อยหอยแล้วก็ อย่าไปอาย ให้สู้ถึงจะไม่รู้ ภาษาก็ให้ ปูปูปลาปลาเดี๋ยวมันจะเก่งเองค่ะให้งุ้มไปโลดค่ะ มันก็มีเว็บที่ให้เฮาแปลภาษาได้แล้วช่วงนี้เนาะค่ะมันก็สะดวกสบายเนาะค่ะมันมีแปลให้เฮาแล้วเนาะภาษาก็เลย อ่ะ พอได้เจอ แล้วก็จะพึ่งไปด่วน ให้ใจเขาเกินร้อยล่ะค่ะ ให้คบๆให้เบิ่งๆกันก่อน ให้ดูใจกันไปก่อน ให้แน่ใจก่อนว่าคนที่เขามานั้น รักจริงหวังแต่งหรือว่ารักหลอกๆมาหยอกให้เราดีใจ กระพือปีบพับพับพับฝรั่งเข้ามาคุยนำแล้วอย่านะคะเพื่อนๆค่ะอย่าเล่นนำแน่ค่ะเล่นโตเล่นโตนะคะ เล่นหลายก็บ่ดีเล่นให้พองามค่ะเล่นให้พองามเนาะค่ะเนาะเล่นหลายเดี๋ยวฝรั่งมันวิ่งหนีอดอีกล่ะเดี๋ยวไปนั่งหาอีกเขาก็ต้องดูแล้วก็เบิ่งคนให้เป็น แล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาเข้ามาแล้วก็อยากได้อยากได้เอาโลดบ่ศึกษาดูใจกันแน่สักระยะเนาะค่ะอันนี้มันอาจจะมีพลาดได้นะคะเพราะว่าในสมัยทุกวันนี้เนาะค่ะเนาะมันก็มีมาทั้งดีทั้งหวังหลอกหยอกเล่นก็มีหลายโคเนาะค่ะเนาะให้เพื่อนๆได้ศึกษาแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูได้เบิ่งให้เขาแน่ใจก่อนว่าอันนี้มาแบบต้องการคู่ชีวิตจริงหรือว่ามาต้องการเล่นๆแล้วก็ไปประมาณเนี้ยนี่แหละจุดที่แม่บ้านอยากให้เพื่อนๆเข้าใจและอยากให้เพื่อนๆได้ดูได้ศึกษาดูฝรั่งดูคนให้เป็นให้อ่านใจคนให้เป็นด้วย ระดับหนึ่งก็จะดีกับตัวคุณตัวเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจแม่บ้านพูดขอสองมาแล้วโอ้ยย่านบ่กล้าบ่กล้าถอยถอยดีกว่าถอยดีกว่าไม่เอาค่ะสู้เลยค่ะสู้เดินหน้าค่ะไม่ลองไม่รู้สมัยทุกวันนี่ปีสองพันสองร้อยยี่สิบสองแหละต้องรู้จักก้าวไปอย่าถอยต้องกล้าต้องสู้ค่ะนี่ค่ะรู้จักศึกษาใจคนรู้จักดูคนให้เป็นไม่ใช่ว่าเห็นฝรั่งฝรั่งแล้วคิดจะจับอย่างเดียวจะเอาอย่างเดียวอย่างนี้มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ถูกใช่ไหมคะเพื่อนๆจ๋ามันต้องดูด้วยค่ะว่าคนคนนั้นเขาเข้ามาหาเราเพื่ออะไรต้องการที่จะมีคู่ชีวิตที่จริงหรือคู่หลอกๆเท่านั้นให้ดูดีๆแม่บ้าน in ยู เอ เอาใจช่วยทุกคนที่กำลังคิดและก็กำลังหาคู่ฝรั่งณเวลานี้สู้ๆจงได้จงได้จงได้ขอให้เพื่อนๆเจอคนที่หวังคู่จริงรักจริงนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ อ่า ข้อสาม เติมหน่อย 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 ข้อสาม ก็จะต่อจาก อี พี ที่สองนะคะ อี พี ที่สองนะ แม่บ้านพูดว่า สินสอดเจ้ากรรม ทำยังไงจะไม่ให้เป็นสินสอดเจ้ากรรม ตัวนี้มันก็เป็น อ่า ความคิด ความอ่านของแม่บ้าน in ยู เอส เอ เองค่ะ คือว่าสินสอดเจ้ากรรมเนี่ยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มันก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ มันก็แค่ เออ คบกับฝรั่ง บางพอยมาเรียบร้อยแล้ว พอถึงวันจะแต่งงานจริงๆ พ่อแม่ญาติพี่น้อง รอดูสินสอดว่าจะได้เท่าไหร่ ทางบ้านเราเนาะ ทางบ้านเฮาเนาะ มันต้องมีสินสอดค่าน้ำนม พอเราไม่บอกไม่กล่าวกับฝรั่งตั้งแต่เนิ่นๆ มันก็จะงงเป็นไก่ตาแตกนะคะเพื่อนๆ อ้าว ฉันจะแต่งงาน ฉันก็คิดว่าจะมีปาร์ตี้บอกเพื่อนๆให้รับรู้ว่าเราต้องแต่งงาน มีภรรยา มีเมียแล้วเด้อ อันนี้ แต่ไหนล่ะค่าสินสอด เจ้ากรรม คนทางบ้านอีพ่ออีแม่แล้ว เฮ็ดให้เจ้ามีกรรมในใจละที่นี่ บ่ได้ค่าสอด ค่าสินสอด ค่าดองให้กับเจ้า ให้กับอีพ่ออีแม่ นี่ล่ะค่ะ แม่บ้านถึงว่าสินสอดเจ้ากรรม มันต้องมีแท้แน่นอนล่ะค่ะ ผิดใจกับอีพ่ออีแม่บ่ได้สินสอด ทุกข์ใจเฮาที่นี่ ทุกข์ใจ ก็เป็นกรรมในใจเฮาที่ละที่นี่เพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่แม่บ้านถึงว่าสินสอดเจ้ากรรมเนาะค่ะเนาะ นี่แหละอยากให้เพื่อนๆได้รู้ค่ะ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เราคบกับฝรั่งนะคะ ไม่ว่าอะไร ทั้งนั้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ ถ้าเรารู้ว่าคนนี้จริงแล้ว ใช่แล้ว ให้เริ่มเลยค่ะ ให้เริ่มอธิบาย ให้เริ่มบอกประเพณีของไทยเราทุกอย่างจะได้ราบรื่น smooth happy ไม่เจ้ากรรมกับใจเราเอง ไม่ว่าจะมีลูกติดเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ ถ้าแต่งงานย้ายหิ้วกระเป๋าตามสามีมาอยู่ประเทศนั้นๆ ให้บอกเลยค่ะ บอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะให้เขาทำกับเราให้กับเรา อย่าเก็บอ้ำอึ้ง อย่ามัวเอียงอาย อย่ามัวเขินอาย อย่ามัวไม่กล้า เดี๋ยวคุณจะเศร้าใจ และก็อด และก็เศร้าใจจริงๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ เศร้าใจแบบ อื้อหือ เจ็บกระดองใจแบบ คิดผิดหรือคิดถูกนี่เนาะ อันนั้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ขี้เหนียว อันนี้ก็ไม่ให้ อันนั้นก็ไม่ได้ ผิดหมด ทุกข์ใจบ่ล่ะ ทุกข์ใจไหมคะ ทุกข์ใจสิคะ แม่บ้านพูดผิดก็กราบขอโทษงามๆ มาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าแม่บ้าน in ยู เอ ได้พูดและได้แชร์อะไรให้เพื่อนๆผิดๆถูกๆ เพราะว่ามันมาจากใจของแม่บ้าน in ยู เอส เอ ล้วนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่บ้าน in ยู เอส เอ ได้พูดได้เล่าได้แชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับฟัง ได้รับรู้มาจากความคิดและก็ความอ่านของแม่บ้าน in ยู เอส เอ ล้วนๆค่ะ ไม่ได้ไปก๊อปปี้ของใครมาเล่าและก็ไม่ได้เอาของใครมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง มาจากของแม่บ้านเองจริงๆค่ะ ถึงได้พูดออกมาเช่นนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะ ไทยกับอีสาน อ่ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ แม่บ้าน in ยู เอ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคู่ทุกคนเจอและสมหวังในความคิดความอ่านของเพื่อนๆเนาะค่ะ เข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องอายนะคะ อายอดนะคะ ด้านได้อายอด ต้องเข้าจู่โจมเลยค่ะ ถ้าไม่เข้าหาจู่โจมมันก็ไม่ได้ เข้าอย่างที่พี่แม่บ้านบอกเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เว็บไซต์เดียวนี้เขียนเข้าไปเลยค่ะ เว็บไซต์หาคู่ก็เขียนเข้าไป เว็บไซต์หาคู่หาคู่สามีฝรั่งเขียนเข้าไป ในความคิดของเราอยากเขียนแบบใดเดี๋ยวมันก็เด้งเข้ามาเองนั่นแหละค่ะ เด้งเข้ามาเองนั่นแหละ